สวัสดีครับ วันนี้น้องไอเอลเขาจะมาทำนายความฝันเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ เอล
ฝันพยากรณ์และเทียบเคียงตัวเลขเสี่ยงโชคในฝัน
จะเรื่องอะไรครับวันนี้
งูรัด
งูรัดอ่ะถ้าฝันว่างูรัดจะเป็นอะไร
หรือ
นะ
คนโสดจะได้พบเนื้อคู่ในกระทันหัน ให้สังเกตความฝันว่าถ้างูกัด ส่วนสูงร่างกาย เช่นรัดคอ งัดบั้งเอว จะได้เนื้อคู่ฐานดี หรือมีสิทธิ์ถ้ารัดต่ำลงมาถึงขา ทายว่าจะได้เนื้อคู่ต่ำสิทธิ์ กว่า ถ้าเป็นคนมีครอบครัวแล้ว ในฝันนั้นถ้าได้ใช้มือจับ ลำตัวงูแล้วได้ ลาภเป็นบุตรหรือโชคลาภ จรภาย โอยจากการเสี่ยงโชคใหญ่ เลขเสี่ยงโชคห้าหกหกหกห้าห้าเก้าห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 กหกห้าหกแปด
โอเค บ๊ายบาย